เรื่องง่ายใกล้ตัววันนี้พามาเยือนเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ ที่พร้อมอ้าแขนต้อนรับนักท่องเที่ยว ด้วยกิจกรรมนำเที่ยวที่น่าสนใจมากมายให้เลือก หลังซบเซามาสักระยะจากพิษโควิด -19 อย่างที่เขานอกโฮมสเตย์เป็นอีกตัวอย่างที่ได้รับผลกระทบ จึงต้องการเชิญชวนคนไทยออกมาท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะตอนนี้อยู่กับพี่ป้อมนะคะ เจ้าของที่พักเขานอกโฮมสเตย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ป้อมคะพี่ป้อมต้องถามอย่างนี้เพราะว่าจากสถานการณ์โควิดอะค่ะแหล่งท่องเที่ยวที่เกาะช้างแล้วก็พวกโฮมสเตย์หรือว่าที่พักเป็นยังไงบ้างอะคะ
สวัสดีค่ะ เอาเริ่มตั้งแต่ มีการปิดโควิดก่อนเนาะ เพราะว่าเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนมีนาเขาก็จะมีการปิดเกาะช้างไปเลยเนาะแล้วก็ไม่ให้คนนอกเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ไปประมาณสักเดือน ที่เขาเริ่มเปิดท่องเที่ยวก็คือมิถุนา
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็เหมือนว่าลูกค้าเนาะเขายังกลัวอยู่ค่ะ เขาก็เลยไม่มา พอไม่มาเราก็เลยไม่มีรายได้
เขานอกโฮมสเตย์เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนบางเบ้า ผันตัวจากอาชีพประมงหันมาให้บริการท่องเที่ยวที่พักโฮมสเตย์ ช่วงนี้จึงต้องเร่งจัดเตรียมห้องพักรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ
แล้วพอตอนเนี้ยเริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเยอะขนาดไหนแล้วคะพี่ป้อม
ถามว่าเยอะขนาดไหนอะถ้าพูดถึง 100%เนี่ยป้อมได้อยู่ประมาณแค่ 30%เพราะ
ไม่เยอะเลยเนาะ
ใช่ เพราะว่าฝรั่งเข้ามาไม่ได้แล้ว
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งโรงแรมทุกโรงแรมเขาก็มีลูกจ้างที่จะต้องใช้เงินที่ต้องใช้เขาเรียกว่าต้องหมุนเวียนในโรงแรม ทำให้เขาเรียกว่า ทุกคนต้องมาแย่งชิงคนไทยเพื่อจะให้ตัวเองมีสภาพคล่องที่ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วอ่ะป้อมเข้าใจว่าอย่างโฮมสเตย์คำว่าโฮมสเตย์ลูกค้าทุกคนจะคิดว่าก็คือนอนรวมกัน แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่เนาะเราก็สามารถแบ่งเป็นคู่ได้เป็นครอบครัวได้เป็น
เออ ค่ะ
Family เป็นแบบรวมๆเป็นเหมือนผู้เขาเรียกว่าคณะทัวร์ได้
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารพร้อม
เพื่อสร้างแรงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยือน แล้วกลับมาอีก จึงต้องเน้นบริการอาหารทะเลและกิจกรรม ทั้งการตกหมึกกลางคืน เพื่อสร้างความประทับใจค่ะ
พอเวลาลูกค้าทานข้าวเย็นเสร็จก็ประมาณสัก2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มนะฮะก็จะมีกิจกรรมตกหมึก ที่ท่าเรือของเราหรือว่าที่ปลายสะพานที่บ้านพักนะครับก็จะมี กิจกรรมตกหมึกนี้เพื่อรองรับสำหรับลูกค้าที่ว่า เมาเรือไม่อยากนั่งเรือไปตกอะไรเงี้ยฮะตกแถวบ้านได้เลยหน้าบ้านได้เลยคือสำหรับมือใหม่ถ้าเราสอนเขาวิธีตกนิดหน่อยแล้วก็ถ้าตรงกับฤดูหมึกเข้าเยอะๆก็จะตกง่ายนะครับฮะสนุกเลยนะครับ
เขานอกโฮมสเตย์ยังให้บริการพาดำน้ำดูปะการัง บริการเรือเช่าเหมาลำ จากท่าเรือบ้านบางเบ้าสำหรับนำเที่ยว ภายใน 1 วันถึง 4 เกาะ ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะรัง พร้อมอุปกรณ์ดำน้ำ และสิ่งอำนวยความสะดวกบนเรือเพียบเลยค่ะ
ถ้า2คืน3วันมันก็จะเป็นอะไรที่รีแลกซ์
อา
คือพักผ่อน
ค่ะ
พอมาถึงก็พายเรือเล่นนั่งชิลๆหน้าบ้านอะไรประมาณนี้แล้วก็ทานอาหารกลางวันบุฟเฟ่ก็คืออาหารกลางวันของเราจะมีต้มส้มปลากระบอกของชาวบ้านที่ เขาเรียกว่าเป็นหาทานที่อื่นบางทีก็ไม่มีอะเนาะ
การทำธุรกิจท่องเที่ยวต้องมีต้นทุน เมื่อนักท่องเที่ยวหดหายไป จึงต้องอาศัยทุนจากธกส.มาปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวชุมชนค่ะ เพราะรายได้ไม่เพียงพอรายจ่าย จึงต้องขอประนอมหนี้เพื่อต่อลมหายใจ รอให้นักท่องเที่ยวกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ
เพราะว่าพอเราไม่มีลูกค้าแล้วมันไม่มีเงินเข้าบ้านเลยแล้วเราก็ คือถามว่าพ่อกับแม่พอจะหาปลาหาอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมแต่มันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราอ่ะเหมือนเพิ่งทำลงทุนเราก็ต้องใช้ เงินกู้ของธกส.มาหมุนเวียนช่วงนั้นพอดี
เพื่อต่อลมหายใจให้กับคนชุมชนบนเกาะช้าง ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ได้มีเงินทุนหมุนเวียนทางภาคเกษตรและบริการท่องเที่ยว จึงมีมาตรการช่วยเหลือออกมาเป็นระยะค่ะ
ในระหว่างที่ธนาคารพักหนี้พักชำระหนี้ให้ทั้งระบบเนี่ย นะครับเราก็จะมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ เพื่อที่จะ ให้เขาสามารถที่จะชำระหนี้ตามศักยภาพในอนาคตผ่อนคลายภาระที่ส่งดอกเบี้ยหนักๆหรือส่งต้นเงินเยอะๆก็มีการผ่อนคลายให้เป็นไปตามศักยภาพตามรอบรายได้ของเขา
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าจะพาไปชมเกาะช้างเลี้ยวซ้าย เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ห้ามพลาดค่ะ เดินทางไปเที่ยวเกาะช้างมักมุ่งหน้าขึ้นจากท่าเรือแล้วเลี้ยวขวาไปพักตามหาดทรายขาว แต่เกาะช้างยังมีแหล่งท่องเที่ยวอันซีนสำหรับนักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่รักความสงบ อยากแนะนำให้แวะมาเที่ยวชมอีกมุมหนึ่งที่น่าค้นหาค่ะ
ตอนนี้อยู่กับคุณฟุกนะคะเจ้าของ Flukie's House เกาะช้างค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้ามาเกาะช้างแล้วเลี้ยวซ้ายตรงนี้เราจะมาเจอกับอะไรปกติแล้วคนส่วนใหญ่มาจะเลี้ยวไปทางขวาเนาะไปชมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับที่เลี้ยวซ้ายมันจะเป็นมุมของธรรมชาติครับมุมของวิถีของชาวบ้านของความเป็น local ต่างๆหรือว่าความ
ค่ะ
unseen ต่างๆ ที่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เห็นในเกาะช้าง
ปัจจุบันการเดินป่าชมแหล่งธรรมชาติเริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวในนาม Flukie's House ซึ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และกิจกรรมนำเที่ยวมารองรับหวังสร้างรายได้ให้ชุมชนทั้งการนำเที่ยวอาหารทะเลสดซึ่งลดราคาอย่างมากในช่วงนี้ค่ะ
อาหารที่นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ขึ้นบนโต๊ะของที่บ้านนี้คือซื้อจากชาวบ้านในหมู่บ้านทั้งหมดครับ
ค่ะ
คือหนึ่งเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนเลยหลักๆแต่สองเนี่ยคือเราจะได้ของดีกับ 100%
แล้วสำหรับคนที่ชอบศึกษาเส้นทางธรรมชาติค่ะเห็นบอกว่ามีการนำเที่ยวเดินป่าด้วย
ใช่ครับก็มีเดินป่าด้วยครับตอนนี้ผมก็ให้ ลุงที่เป็นไกด์ในหมู่บ้านครับพวกลุงที่เป็นพวกนายพรานเก่าๆบ้างที่เลิกทำ <laughs> อาชีพนี้ไปแล้วก็โอเคเอาออกมาเป็นไกด์มาเป็นเดินป่ามาดูนกแทนที่ที่มันเป็นธรรมชาติที่มันเพียวที่สุดนะครับบริสุทธิ์ที่สุดเนี่ยผมว่า
ค่ะ
มันมีความเสี่ยงน้อย
อืม
มีความเสี่ยงน้อย
ค่ะ
ประมาณนี้ครับก็ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันครับ
ค่ะ
เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาโควิดจึงต้องขอให้ธกส.ยืดหนี้ต่อลมหายใจในช่วงที่กวักมือเรียกนักท่องเที่ยวเข้ามาเยือนค่ะ
ทางธกส.เขาก็มีการช่วยเหลือในการผ่อนปลนในการใช้หนี้อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ของตัวเองด้วยและส่วนหนึ่งก็ <laughs> อย่างที่บอกพอเราไม่ต้องใช้หนี้แล้วก็มันมีเงินในกองทุนสำหรับที่เราจะมา รีโนเวทบ้านเราบางส่วนประมาณนี้ครับแล้วบางส่วนก็ต้องลงทุนเพิ่ม
ธกส.มุ่งมั่นดูแลแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และโฮมสเตย์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างเต็มอิ่มเลยค่ะ
รายไหนที่จะต้องเดินต่อคือต้องทำนะครับทำอาชีพต่อประกอบอาชีพต่อเราก็จะมีการเติมเงินเพื่อฟื้นฟูไปให้
ค่ะ
นะครับธนาคารพักหนี้ให้ปรับปรุงสร้างหนี้ให้ยังให้เงินฟื้นฟูอีกด้วย
อ๋อ ค่ะ โอ
นะครับเพื่อที่จะให้เขาเดินต่อได้
้
แหล่งท่องเที่ยวบนเกาะช้างมีให้ท่องเที่ยวทั้งแบบชายหาด ดำน้ำดูปะการัง และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ จึงอยากเชิญชวนทุกคนให้แวะมาเยือน เพื่อร่วมกันฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะ มีเรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะนะคะ คุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของรายการเรื่องง่ายใกล้ตัว สวัสดีค่ะ